คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 3 มกราคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เช้าวันศุกร์ครับ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors วันนี้เปิดบ้าน Chase Center 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของ Philadelphia 76ers โดยโค้ชของเจ้าบ้านสะพานทองยังคงเป็นสตีฟเคอร์ครับแม้ช่วงหลังผลงานตกต่ำวันนี้จะได้ดวลกับนิกเนิร์สโค้ชของฟิลาเดลเฟียครับโดยผลงานเกมล่าสุดของสะพานทอง Golden State Warriors ครับก็พ่ายคาบ้านให้กับยอดทีมอย่างคลิฟแลนด์คาวเลียแบบขาดลอยสู้ไม่ได้ครับ 95-113 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นโมเสสมูดดี้ 19 แต้ม 2 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยโจนาธานคูมินกาครับ 18 แต้ม 10 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์และเทรนต์แจ็กสันเดวิสครับ 16 แต้ม 16 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ไม่เพียงพอสุดท้ายแพ้แบบขาดลอยคาบ้านเละเทะครับ ส่วนผลงานของ Philadelphia 76ers หลังจากที่ชนะมา 4 เกมรวดก็พ่ายแพ้จนได้ให้กับราชันซาคราเมนโตคิงในเกมล่าสุดครับ 107-113 ในเกมที่ไม่มีโจเอล เอมบีดครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นพอลจอร์จ 30 แต้ม 8 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เสริมด้วยไทริสแม็กซี่ 27 แต้ม 2 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์และเจ้ากบครับเอริกกอร์ดอนครับ 14 แต้ม 1 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์สุดท้ายฟิลาเดลเฟียครับก็แพ้แบบน่าเสียดายครับทั้งที่เป็นฝ่ายขึ้นนำตลอดทั้งเกม ไปดูรายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมในวันนี้ครับส่งมาจาก RotoWire ล่าสุดเว็บไซต์ต่างประเทศ point guard ฝั่งเจ้าบ้านพี่แกงสเตฟเฟนเคอรี จะได้ดวลกับเจ้าหนูไทริสแม็กซี่ครับช่วงหลังความสามารถในการสร้างสกอร์แม็กซี่ไม่เป็นรองครับแต่ชื่อชั้นก็ถือว่าผิดกันครับเคอรี่ก็ยังดูดีกว่า ส่วนชูตติ้งการ์ดเจ้าดุกอุยเดนิสโชโรเดอร์ตั้งแต่ย้ายมาจากบรุกลินเนสยังเล่นไม่ออกดวลกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์วันนี้ได้มาเยือนถิ่นเก่า ส่วนตัวมองว่าใกล้เคียงกันครับ Small forward Andrew Wiggins ครับจะได้ดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จครับซึ่งเกมล่าสุดก็เล่นได้ดีครับแต่แอนดรูวิกกินส์เองก็มีดีทั้งเกมรุกเกมรับตำแหน่งนี้มองว่าสูสีกัน ส่วน Power Forward ฝั่งเจ้าบ้านบัวเขียวเดรมอนกรีนครับจะได้ดวลกับเคเลบมาตินโดดเด่นเรื่องการยิง 3 เรื่องของเกมรับคงต้องยกให้กับเดรมอนแต่เกมรุกผมว่าเคเลบมาตินดูดีกว่า เซนเตอร์คุมวงในวันนี้ TJD ครับเทรนต์แจ็กสันเดวิสจะได้ดวลกับโจเอลเอมบีดหรือไม่ต้องรอเช็คตอนเช้าครับ เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานสถานะของเอมบีดครับเรื่องการเจ็บเท้าครับเป็น 50-50 ที่จะลงสนามในวันนี้ โดยผู้เล่นฝั่งเจ้าบ้านแกรี่เพตันทูกับเบรนเดนพอสเซมสกี้ไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอนครับ ส่วนฟิลาเดลเฟียเคเจมาตินลงไม่ได้แน่นอนครับ ส่วนโจเอลเอมบีดอย่างที่ผมได้บอกไป ต้องรออัปเดตรายชื่อตอนเช้าจากสหรัฐอเมริกา และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors ประกอบไปด้วยสเตฟเฟนเคอร์รีเดนิสโชโรเดอร์แอนดรูว์วิกกินส์เดรมอนกรีนและเทรนต์แจ็กสันเดวิส ส่วนทีมเยือนฟิลาเดลเฟีย 76ers แล้วนี้ประกอบไปด้วยไทริสแม็กซี่เคลลี่อูเบรจูเนียร์พอลจอร์จเคเลบมาตินและโจเอลเอมบีดครับ โดยสะพานทองลงเล่นไปแล้ว 32 ชนะ 16 แพ้ 16 ครับ ส่วนฟิลาเดลเฟียชนะ 13 แพ้ 18 Key matchup ในวันนี้ครับ ถ้าโจเอลเอมบีดได้ลงสนามครับฝั่งทีมเยือนนะฮะจะได้ดวลกับสเตฟเฟนเคอร์รีของเจ้าบ้านสะพานทองครับ ซึ่งซีซั่นนี้สเตฟเฟนเคอร์รีอยู่ที่ 22 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal 44 ถือว่าไม่ได้ดีเด่นอะไรสำหรับตัวเขาเองครับ ส่วนโจเอลเอมบีดครับมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บยาวนานกลับมาลงสนาม ตอนนี้ค่าเฉลี่ยการทำแต้มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาครับ อยู่ที่ 23.7 แต้มต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับ ผลการแข่งขันในเกมนี้ขึ้นอยู่กับการลงสนามของทางด้านโจเอลเอมบีดครับ ซึ่งสะพานทองเองช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มตกจริงๆครับ พึ่งพาแค่สเตฟเฟนเคอร์รีเท่านั้นครับ ส่วนฟิลาเดลเฟียยังเล่นบาสกันเป็นทีมเล่นกันเป็นระบบมากกว่า วันนี้ถ้ามีโจเอลเอมบีดในสนามมองว่าฟิลาเดลเฟียสู้กับสะพานทองได้ ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน 3 แต้มดีไม่ดีบุกมาชนะ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ